สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาไปรู้จักกับวงดนตรีอินดี้ทั้งหมด 5 วงนะคะ ว่ามีวงอะไรบ้าง วิธีการแต่งเพลงของเขาที่มาของชื่อวง แล้วก็ให้เขาฝากผลงานกันนิดนึงค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีครับผมแอกกี้ WWJ ครับผม
แต่ว่าฉันกำลังบอกรักเธอผ่านทุกข้อความที่ส่งไป ก็เพราะ
ก็จริงๆแล้วชื่อวงก็มาจากตัวอักษรที่ผมชอบนะครับ3ตัวก็มีW 2ตัวแล้วก็ J ตัวหนึ่งนะครับก็ตอนแรกก็คือคิดว่าแบบจะเอาอะไรมาเป็นชื่อของตัวเองดีเพราะว่ารู้สึกไม่อยากใช้ชื่อที่เป็นชื่อของตัวเองเลยก็เลยเอาลองตัวอักษรมาเรียงกันดูก็ได้เป็นตัวอักษร3ตัวนี้ครับก็เกิดเป็น WWJ ครับผมก็แรงบันดาลใจก็มาจากวงที่ผมชอบนะครับก็คือวง3ปีที่แล้วนะครับที่ได้ฟังฟาซุยครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจมากครับผมฟังแล้วรู้สึกชอบมากเลยก็เลยแบบเกิดเป็นแรงบันดาลใจให้แบบอยากลองทำเพลงดูนะครับก็เลยลองศึกษามาเรื่อยๆครับแล้วก็ลองทำด้วยตัวเองครับผมเป็นเพลงโปรดเถิดที่รักนะครับเพราะว่าเป็นเพลงแรกที่ทำกับเพื่อนในสาขานะครับก็มี MV ด้วยนะครับก็สนุกมากตอนถ่ายตอนนี้มีเพลงที่กำลังจะปล่อยนะครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายเมื่อไหร่นะครับสถานการณ์โควิดด้วยช่องทางการติดตามก็มี YouTube นะครับ a g g y WWJ แล้วก็มี IG a g g y WWJ เหมือนกันครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์ After July เป็นมือกีตาร์วง After July ครับ
ในคืน นี้ คุณรู้ตัวหรือเปล่า อยากให้คืนนี้นั้นยาวนาน
ที่มาของชื่อวงเนี่ยผมกับเกมนักร้องนำเนี่ยได้ทำเพลงเมื่อปี 2019 ก่อนกรกฎาคมก็คือ July นั่นเองก็พอเราทำเพลงเสร็จเราก็ปล่อยน่าจะวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับเราก็เลยคิดว่าชื่อวงหลังจากเนี้ยหลังจากกรกฎาเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงหรือว่าจะดังหรือไม่ดังยังไงก็ไม่รู้แหละแต่เราก็จะใช้ชื่อวงว่า After July กรกฎาคมไปแล้วจะดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่มันชอบเพลงไหนของวงตัวเองมากที่สุดก็น่าจะเป็นเพลงภาพจำนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยก็ชอบหลายๆเพลงของวงเพราะว่าเป็นคนทำเองไม่ว่าจะเป็นสบตาพ่อแม่เธอบอกว่าเราไม่ควรจะรักกันหรือว่าเพลงใหม่ล่าสุดก็คือเพลงรักนี่ก็ชอบฉันเองก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับคือชอบเกือบทุกเพลงเลยแต่ถ้ามากที่สุดก็น่าจะเป็นเพลงภาพจำผลงานตอนนี้ที่เราเพิ่งปล่อยไปก็มีเพลงรักนะครับเพิ่งปล่อยไปเมื่อวันที่9กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองก็ขอฝากติดตามไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook IG After July Band ก็ขอฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมอิงบัตเฮด panic นะครับ
มันอาจเป็นเพียงฝน ที่ตกลงมาให้เย็นช่ำมันอาจจะ หัวใจ เกินไป
ก็ที่มาของชื่อวงนะครับ ตอนนั้นผมกินเหล้าครับ แล้วก็เมา แล้วทีนี้ผมเป็นโรค panic อยู่ด้วยครับ ก็เลยมีคำหนึ่งเข้ามาในหัวแบบ Butthead เนี่ยแบบเกลียดรู้สึกเกลียดโลกนี้มากเลย ผมก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อวงครับ แล้วอีกอย่างมันเท่ดีนะครับ แรงบันดาลใจในการทำเพลงนะครับ ก็ผมเป็นคนชอบดนตรีนะครับ ก็เลยอยากจะสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้คนได้ฟังกันเพลง Rain in a Cold นะครับ เพราะตอนนั้นผมแต่งด้วยความเหงาแล้วฝนมันตกด้วยตอนนั้นน่ะหนาวด้วย ผมก็เลยแบบเอ๊ะทำเพลงมาทำแบบชอบ feel บรรยากาศของเพลงนี้ครับ แล้วก็ฝากวง Butthead Panic ด้วยนะครับ ก็มีให้ติดตามทั้งใน YouTube แล้วก็สตรีมมิ่งต่างๆนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับวอลล่าจาก Cat Lab ครับ ที่มาของชื่อวงก็คือนามสกุลของแฟนเก่าผมเนี่ยเขาชื่อว่าวอละอะไรสักอย่าง ผมก็เลยเอาคำหน้าวอละมาล้อเป็นวอล่าผมก็เลยเปลี่ยนตัว A ครับเป็นตัว X ผมจะแบ่งเป็น 2 อย่างครับ อย่างแรกก็คือต้นแบบ และอย่างที่ 2 ก็คือสิ่งที่เราทำเนี่ยเพราะอะไรเพราะใครอะไรอย่างเงี้ยครับต้นแบบก็คืออยู่ในกลุ่มพี่น้องเนี่ยครับกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับที่เขาทำเพลงมาก่อน แรงบันดาลใจที่ทำให้เราทำก็คือส่วนมากจะเป็นคนที่เรารู้สึกดีกับเขาในเมื่อก่อนรวมถึงตอนนี้ครับชอบทุกเพลงที่ทำนะครับแต่ถ้าให้เลือกน่าจะเป็นซินซุยครับผลงานก็ตามได้เรื่อยๆครับทาง YouTube ช่อง Cat Lab แล้วก็ Streaming ครับ Instagram @whythefuckyoulooking ครับ
สวัสดีครับชื่อจิรัตน์คำปานะครับชื่อเล่นสแตมช่อง PHAKHAW ครับ
เพราะดวงตาคู่นั้น นี่มันอะไรกัน เธอทำให้ฉันเก็บไปฝันและพร่ำเพ้อเพียงได้มองได้เห็นสายตา ฉันหยุดยิ้ม
มองไปรอบๆห้องนะก็ไปเจอศิษย์ PHAKHAW นะครับพูดว่า PHAKHAW PHAKHAW ก็น่าจะได้นะจากนั้นก็เอามาตั้งเป็นชื่อวงเลย <laughs> ไม่ได้มีเหตุผลซับซ้อนอะไรนะครับแต่ถ้าให้พูดถึงความหมายมันจริงเปรียบเสมือนเราเป็นนักดนตรีที่เป็น PHAKHAW นะครับที่รอคอยที่จะแต่งแต้มสีสันนะครับทางประสบการณ์ในอนาคตหนึ่งคือตัวผมเองนะครับที่ชอบดนตรีอยู่แล้วนะครับชอบเล่นชอบฟัง มาตั้งแต่เด็กนะครับสองก็คือเรามีศิลปินนะครับที่เป็นแรงบันดาลใจนะครับรวมถึงแนวโฟล์คที่ผมชอบด้วยนะครับก็มีพี่ๆเยอะแยะนะครับอยากเป็นแบบเขาบ้างอยากจะทำเพลงดีๆแบบเขาออกมาบ้างสุดท้ายก็คือเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นความรักความเศร้า ความเหนื่อยสิ่งต่างๆที่พบเจอนะครับก็เอามาเป็นแรงบันดาลใจให้ทำเพลงได้นะครับประมาณนี้ครับ3ข้อครับผมชอบที่สุดตอนนี้ก็คืออยากให้เธอครับเป็นเพลง เหตุผลที่ชอบก็คือเรามีประสบการณ์ตรงกับเพลงนี้คือเราเขียนมันออกมาจากความรู้สึกที่เราพบเจอมาขอสั้นๆนะครับแล้วก็ฝากเพลงของ PHAKHAW ด้วยนะครับก็จะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก็จะเป็นเพลงโฟล์คฟังง่ายๆนะครับไม่ได้ ฟังยากอะไรมากมายนะครับผมก็ ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ